และมีข่าวออกมานะคะว่าพิธีกรมากความสามารถคุณบุ๋ม ปนัดดาเนี่ยโดนนางแบบดังอย่างคุณซาร่า คาซิงกินีเนี่ยเตรียมจะฟ้อง หลังจากที่ไปเป็นพิธีกรในรายการหนึ่งค่ะทำเอาคุณบุ๋มเนี่ยถึงกับงงสุดๆไปเลย แต่ว่าล่าสุดนะคะทนายส่วนตัวของคุณซาร่าก็ได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าไม่ได้ฟ้องเจ้าตัวแต่อย่างใดล่าสุดพี่บุ๋มก็เลยออกมาเผยความรู้สึกนะคะหลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณซาร่าเนี่ยไม่ได้ฟ้อง โดยบอกว่าถ้าอีกฝ่ายจะฟ้องจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ว่าทางที่ดีก็ไม่อยากให้ฟ้องค่ะ เพราะว่าการไปศาลแต่ละครั้งมันใช้เวลาไม่น้อยเลย
ทนายประมาณออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้ฟ้องบุ๋มจะฟ้องได้ยังไงในเมื่อแบบบุ๋มทำหน้าที่พิธีกรเท่านั้นมันเป็นสิทธิ์ของแขกรับเชิญเท่านั้นที่จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้อย่าฟ้องเลย ไปศาลมันใช้เวลานาน <laughs> บุ๋มเชื่อว่าบุ๋มทำงานด้วยใจอะว่าเออการสัมภาษณ์แขกเนี่ย ถ้าแขกยิ่งออกหลายรายการแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราไปสัมภาษณ์ซ้ำๆๆๆผมว่าคนดูก็เบื่อเองอะ โดยเฉพาะประเด็นที่ร้อนอยู่แล้วดังนั้นเรามองดีกว่าว่าคนดูจะได้อะไรคนดูอยากรู้อะไรบุ๋มก็จะถามตรงเออก็ถามแทนอย่างเงี้ยก็คุณหรือคุณไม่อยากรู้ถูกไหมบุ๋มก็ถามแทนจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเขาจะตอบได้หรือไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะตอบแต่ถามว่าถ้าเกิดตอนณวันนั้นซาร่าจะฟ้องจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก็คงเป็นคดีแรกที่แขกรับเชิญฟ้องพิธีกร <laughs> ปกติจะเป็นแบบคู่กรณีของแขกที่จะฟ้องพิธีกรมากกว่าแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นการพูดถึงบุ๋มในกรณีที่เอ่ออาจจะถามแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วบุ๋มว่าคำถามบางคนแรงกว่าบุ๋มอีกนะอย่างเช่นเธอท้องสองอีกหรือเปล่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสองท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบุ๋มแบบพอบุ๋มไปฟังคำถามของคนอื่นวู้แรงกว่าเราอีก
แต่จริงๆแล้วถ้าโดนก็คือไม่ได้โดนแม่คนเดียวแน่นอนต้องมีเพื่อน
ควรจะพ่วงคนอื่นด้วยนะคะทุกๆรายการอย่าพ่วงดิฉันคนเดียวเออ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ